เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผมอ่ะ ก็หลังจากการอัปเดตไปนะครับผมเขาก็จะแจกของมาเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของอ่าทรงผมเนาะก็ที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าในส่วนของพลุนะครับผมอ่า ที่อ่าอยู่ในแถบของช่องแรกของผมเลยนะครับผมมันก็จะเป็นพลุกระดาษนะครับผมอ่า ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับผมเขาจะแจกอ่า กล่องอ่าเจ้าเรือนะครับผมอ่ากล่องเจ้าเรือฟรีนะครับเรามาจุดพลุที่เกาะนี้นะครับผม เกาะที่ผมอยู่นะครับผมก็จะเป็นเกาะหัวใจนะครับผมเพื่อนๆที่ยังไม่มาก็มานะครับผมมาปลดเสาเนาะ อ่าผมข้ามมาจากอ่าเกาะนี้นะครับผมอ่าเกาะหัวกะโหลกนะครับผมมาปลดเสาเกาะหัวกะโหลกแล้วก็อ่า บินมาฝั่งนี้นะครับผมบินมาเจ้าเกาะหัวใจนะครับผมใครที่ยังไม่มีใครที่ยังไม่มีนกแก้วหรือว่าอะไรก็สามารถที่จะพายเรือมาได้นะครับผม ก็น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแม่น้ำในโซนนี้มันสามารถอ่าพายเรือได้เร็วอยู่นะครับผมมันไม่เหมือนอ่าที่เราจะไปเกาะเหนือหรือว่าอะไรเนาะ ก็สามารถเข้ามาจุดพลุได้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงในกลางคืนเนาะโอเคนะครับผมก็จะเริ่มจุดพลุเลยนะครับผมเพราะว่าการจุดพลุเขาอาจจะให้กล่อง กล่องเรือนะครับผมกล่องอ่าปีก่อนเขาก็ให้มาจุดพลุเหมือนกันนะครับผมอ่าก็จะเริ่มจุดกันเลยนะครับผมอ่าก็วาง หาจุดที่วางก่อนนะครับผมวางในแม่น้ำเลยก็ได้นะ โอเคนะครับผมอ่าวางไป โอเควางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า โอเคนะครับพอเราวางแล้วนะครับผมเราก็กดใช้นะครับผมมันก็จะอ่ายิงพลุขึ้นนะครับผมอ่า ก็กดใช้ตามปกติเลยนะ เห็นไหมมันก็จะได้เป็นกล่องเรือมานะครับผม ตัวนี้ตัวนี้มีคนมาวางใกล้ๆผมไว้อะ เขายังไม่มากดนะครับผมอ่ะ แล้วมันมีตัวไหนบ้างของผมเนี่ย โอเคนะครับผมอ่าแล้วก็อ่า กดจุดให้หมดนะครับผมอ่า โอเคนะครับผมอ่าครบห้าอันแล้วนะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับผมหน้าสวยมากเลย ก็สามารถที่จะมาทำแบบนี้ได้นะครับผมก็รอให้มันเป็นช่วงกลางคืนนะครับผมแล้วก็จุด ก็กดนะครับผมกดใช้นะครับผมมันก็จะขึ้นอ่าเป็นพลุขึ้นมานะครับผมอ่า ก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้พลุก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้มาห้าอันนะครับผมก็มาลองเปิดกันเลยเนาะว่าจะได้อะไรนะครับผมอ่ามาเปิดต่อเลย ก็ได้เป็นท่อนไม้ท่อนหินมานะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้อ่าเจ้ากล่องอ่าเรือมาแล้วนะครับผมแล้วก็ลุ้นได้มันก็จะเป็นอ่าเจ้าพวกก้อนหินนะครับผมอ่า ก็จะเป็นอ่าพวกท่อนไม้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของก้อนหินแบบนี้มันจะมีรูปเหมือนอ่าข้าวปั้นนะครับผมอ่าข้าวปั้นห่อเนาะ ก็จะอยู่ด้านล่างนั่นแหละนะครับผมอ่า ก็ มันก็จะให้เราคราฟลูกแก้วนะครับผมมันก็จะมีอ่าในการคราฟลูกแก้วแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ก็ต้องรออีเวนต์หน้านะครับผมต้องรออีเวนต์หน้าว่าเขาจะทำยังไงให้เรา craft หรือเปล่านะครับผมต้องรออีเวนต์หน้าเนาะก็คงจะให้ craft นะครับเพราะว่าอีเวนต์นี้เขาให้มาแล้วนะครับผมก็คือว่า เขาก็ให้มาแบบดูลาดราวไว้ก่อนนะครับผม <laughs> เอามาให้เราไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีแล้วก็ทำคลิปอีกทีนะครับผมอ่าแต่ว่าตอนนี้มันก็อ่าให้มาแบบนี้ก่อนนะครับก็ให้เพื่อนๆไปจุดพลุที่อ่าเกาะหัวใจนะครับผมเพื่อจะได้ในชิ้นส่วนพวกนี้มาก่อนนะครับผมอ่า ถ้ามันมาในการ reset หน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะพา craft เลยนะครับแล้วก็จะพาฟาร์มชิ้นส่วนพวกนี้เลยนะครับผมอ่า แล้วก็มันก็จะมีอ่าก็เจ้าตัวของลูกแก้วคริสตัลนะครับผมเป็นเป็นแท่งคริสตัลสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับผมมันก็จะสามารถฟาร์มได้เหมือนกันนะเดี๋ยวรอให้อ่า reset ครั้งหน้ามันมาก่อนนะครับผมแล้วก็จะพาไปฟาร์มเนาะ โอเคครับผมก็มาบอกก่อนแค่นี้ก่อนนะผมในการ reset ในครั้งนี้นะครับผมว่ามันจะมีอะไรเข้ามาใหม่ก็ลองรอดูติดตาม reset ครั้งหน้านะครับผมก็ มันก็จะให้เรา craft อ่าลูกแก้วสามารถเอามาตั้งโชว์ได้ มันก็จะเป็นลูกแก้วแบบนี้นะครับผมอ่าลูกแก้วที่อ่าอีเวนต์ตัดต้นใบไผ่ให้มานะครับผมก็จะเป็นอ่าลูกแก้วแบบนี้เลยเนาะ มันก็จะให้เรา craft อะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเอามาวางตั้งโชว์ที่บ้านเราได้เลยนะครับผมอ่า ก็สามารถที่จะ อ่าตั้งโชว์ได้อ่าที่บ้านเราเลยเนาะแต่ว่าครับเพื่อนๆก็สามารถฟาร์มใบไผ่มาแลกอ่าเอามาตั้งไว้ก่อนก็ได้นะครับผมมันก็สามารถแลกได้ประมาณสี่อันนะครับผมอ่ะ ก็ โอเคครับผมก็มาบอกแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็รอติดตามชมว่าการ reset ครั้งหน้านะครับผมว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ โอเคครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมก็มีอะไรมาใหม่ๆเผื่อผมจะมาทำคลิปตลอดบอกตลอดเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผม